สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮากระจาย ครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการฮากระจายนะครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวพิธีกรสาวสวยทั้งสี่ท่านของรายการก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือของกับผมนี้
สวัสดีค่ะแปมค่ะ
สวัสดีค่ะนุกค่ะ สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาค่ะ
ครับและกับผมเซมนะครับ รายการนี้นะครับได้ผลิตขึ้นมาเป็นรายการเฉพาะกิจ เพื่อวัตถุประสงค์อะไร เราก็ไปทราบจาก พิธีกรสาวสวยท่านแรกของผมนะครับ ก็คือคุณนุกครับ
ค่ะ ค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานนั้นล้วนแต่มีการทำบัญชีกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้าน หรือหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีผู้มีประสบการณ์จากการทำงานบริษัทมาเล่าให้เราฟังค่ะว่าการบัญชีสำหรับบริษัทนั้นมีอะไรบ้างเชิญพบกับคุณแปมเลยค่ะ
ค่ะในฐานะที่แปมมีประสบการณ์ในการทำงานภายในบริษัทนะคะ บริษัทจะมีการแข่งขันที่สูงมากทั้งระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือองค์กรกับองค์กร ซึ่งต่างก็ต้องการผลสำเร็จของงานด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ ในการทำงานของบริษัท จะให้ค่าตอบแทนและเงินเดือนที่สูง แต่ก็ต้องเสี่ยงกับ ภาวะความมั่นคงในด้านการทำงานของบุคคลด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็บริษัทจะแบ่งเป็นแผนกต่างๆ ตามลักษณะของงานที่ค่ะ ในระบบบริษัทนั้นบุคคลจะทำตามหน้าที่ของตน โดยจะไม่ก้าวก่ายงานของแต่ละคนนะคะ แต่งานนั้นก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบและข้อบังคับของบริษัทด้วยค่ะ
ค่ะเราได้ทราบถึงระบบบัญชีของบริษัทกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทราบถึงระบบบัญชีของหน่วยงานราชการกันบ้างเชิญพบกับคุณตาเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการทำงานในหน่วยงานราชการนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ ก็มีกฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับที่เหมือนกับหน่วยงานของภาคเอกชนนะคะ
ครับ
และก็ที่สำคัญนะคะ ก็มีการแบ่งแยกหน้าที่กันอย่างเป็นระบบ มีการมอบหมายงานกันอย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าการทำงานในส่วนราชการเนี่ยเงินเดือนหรือว่าค่าตอบแทนนะคะ จะมีน้อยแต่ถ้าหากว่าถามถึงความมั่นคงนะคะ งานในส่วนราชการอาจจะมีความมั่นคงกว่า
อ๋อครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบทั้งระบบบัญชีของบริษัท แล้วก็หน่วยงานราชการกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาพบกับการบัญชีของหน่วยงานราชการที่ไปสถานที่จริง ๆ เลยค่ะ เราจะไปกันที่สถานีพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดสตูลค่ะ
และในการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะ เราสองคนก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าสถานีพัฒนาอาหารสัตว์สตูลบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชม VTR กันเลยค่ะ
ครับเราไปชม VTR ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเชิญครับ
คุณผู้ชมทุกท่านคะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ถึงที่จังหวัดสตูลแล้วนะคะ และที่นี่นะคะก็คือหน้าสถานีพัฒนาอาหารสัตว์สตูลค่ะบรรยากาศภายในสถานีกันเลยนะคะ ตามเราสองคนเข้ามา
ตามมาเลยค่ะ